เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลยุทธ์ในการลงทุนของกลุ่มธนาคารนะครับในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยเราก็มองว่าจากนี้ไปเนี่ย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fundamental Special นะครับวันนี้เราก็มีเรื่องผลประกอบการไตรมาสสามของกลุ่มแบงก์มาฝากกันนะครับ สำหรับกลุ่มธนาคารนะครับก็ประกาศผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยออกมาครบแล้วนะครับเป็น sector แรกนะครับก็แปดธนาคารที่เราทำการศึกษาเนี่ยมีกำไรสุทธิในไตรมาสสามเนี่ยรวมกันนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับโดยธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ดีกว่าที่ทางฝ่ายแล้วก็ทางตลาดคาดไว้นะครับเนื่องจากว่ากำไรจากเครื่องมือทางการเงินเนี่ยสูงกว่าคาดนะครับโดยถ้าเกิดว่าเทียบกับไตรมาสสามปีก่อนนะครับกำไรในไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากต้นทุนดอกเบี้ยนะครับที่ลดต่ำลงนะครับตามการปรับลงของ เงินฝากนะครับแล้วก็การปรับลงของอัตราอัตราดอกเบี้ยในตลาดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย กำไรจากเครื่องมือทางการเงินนะครับรวมไปถึงการเพิ่มขึ้นของเงินกำไรจากเงินลงทุนเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้กำไรในไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยกำไรจาก เครื่องมือทางการเงินนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากกำไรจากการปรับ Mark to Market นะครับของหุ้นการบินไทยนะครับที่มาจากการปรับโครงสร้างหนี้นะครับโดยธนาคารที่ได้รับประโยชน์หลักๆในประเด็นนี้นะครับก็คือ บี บี แอล กับ เค ที บี นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการรับรู้กำไรนะครับจากการลงทุนในพันธบัตรนะครับซึ่งอัตราผลตอบแทนเนี่ย ของพันธบัตรเนี่ยสวนทางกับอัตราดอกเบี้ยในตลาดที่ปรับลดลงนะครับเป็นอีกเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้กำไรไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ และเมื่อเทียบกับไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับกำไรของกลุ่มเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับโดยกำไรจากเครื่องมือการลงทุนจาก เครื่องมือทางการลงทุนนะครับรวมไปถึงกำไรจากพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็ยังเป็น เหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้กำไรในไตรมาสนี้ของกลุ่มธนาคารเนี่ยเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนนะครับนอกเหนือจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยหลักๆเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมาจาก ในส่วนของรายได้จากธุรกิจกองทุนนะครับเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยลดต่ำลงนะครับทำให้มีลูกค้าบางส่วนเนี่ยย้ายเงินลงทุนนะครับจากเงินฝากเนี่ยเข้าไปลงทุนใน กองทุนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำสร้างรายได้ให้กับ ตัวธนาคารเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เมื่อเทียบเอ่อเมื่อมาเทียบ year on year แล้วก็ คิว ออน คิว เนี่ย เค ที บี นะครับเป็นธนาคารที่มีกำไรเพิ่มขึ้นโดดเด่นที่สุดนะครับโดยไตรมาสสามเนี่ย เอ่อ เค ที บี นะครับมีกำไรในมีกำไรออกมานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาทนะครับ โตโดดเด่นที่สุดนะครับเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับโดยกำไรจากเครื่องมือทางการเงินจากหุ้นการบินไทยเนี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลงนะครับแล้วก็การตั้งสำรองลดลงนะครับทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็ทุกธนาคารนะครับเมื่อเปรียบเทียบ year on year เนี่ยมีกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ และถ้าเกิดว่ามาดูเปรียบเทียบในส่วนของ คิว วัน คิว นะครับทุกธนาคารก็มีกำไรเพิ่มขึ้นทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับยกเว้น เอส ซี บี ธนาคารเดียวนะครับที่มีกำไรลดลงนะครับโดยกำไร เอส ซี บี เนี่ยมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว นะครับเนื่องจากว่ารายได้ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงนะครับตามการหดตัวของสินเชื่อนะครับแล้วก็ผลตอบแทนสินเชื่อที่ลดลงนะครับนอกจากนี้เนี่ย เอส ซี บี ยังมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองที่ผ่านมาทำให้กำไรลดลงนะครับแล้วก็เป็นธนาคารเดียวนะครับที่ทำที่กำไรลดลงในช่วงไตรมาสสามนะครับ ถ้าเกิดว่ามาดูในด้านทางสินสินเชื่อนะครับย้อนกลับไปในไตรมาสสองเนี่ยมี บี บี แอล แล้วก็ Tisco นะครับที่ยังมีสินเชื่อเนี่ย เติบโตได้นะครับในขณะที่ธนาคารที่เหลือเนี่ยมีสินเชื่อหดตัวลงทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูในไตรมาสสามแล้วเนี่ยทุกธนาคารนะครับมีสินเชื่อเนี่ยหดตัวลง ทั้งหมดเลยนะครับโดยมีหลายธนาคารด้วยนะครับที่มีสินเชื่อเนี่ยหดตัวลงค่อนข้างแรงนะครับอย่าง บี บี แอล เนี่ยหดตัว สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว นะครับ เค เค พี หดตัว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เค ที บี หดตัว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Tisco เนี่ยหดตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว นะครับซึ่งการหดตัวลงของสินเชื่อของกลุ่มธนาคารนะครับก็เนื่องจากว่าทางธนาคารเนี่ยมีความระมัดระวังนะครับในการปล่อยสินเชื่อนะครับเนื่องจากความเสี่ยงในตลาดที่อยู่ค่อนข้างมากนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในธนาคารที่มีการหดตัวของสินเชื่อลงแรงๆนะครับเนื่องจากมีการชำระคืนของลูกค้ารายใหญ่นะครับทำให้สินเชื่อในหดตัวลงค่อนข้างแรงนะครับทำให้ในสิ้นไตรมาสสามเนี่ยทุกธนาคารนะครับมีสินเชื่อหดตัวลงทั้งหมดนะครับยกเว้นเบธนาคารเดียวนะครับเนื่องจากว่าเบเนี่ยมีการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นนะครับในติดล้อนะครับแล้วก็ทำให้เบเนี่ยต้อง consolidate งบการเงินนะครับของติดล้อเนี่ยเข้ามาในงบของตัวเบนะครับทำให้มีการ รวมนะครับพอร์ตสินเชื่อของติดล้อเนี่ยเข้ามาซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ในไตรมาสสามเนี่ยเบนะครับมีสินเชื่อเนี่ยเติบโตถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว นะครับแล้วก็ทำให้เบเนี่ยกลายเป็นธนาคารเดียวนะครับในช่วงปีหกแปดนะครับที่มีสินเชื่อเติบโตนะครับโดยถ้าเกิดรวมพอร์ตสินเชื่อติดล้อเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้เบเนี่ยมีสินเชื่อเนี่ยเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับในขณะที่ไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยเบยังมีสินเชื่อหดตัวอยู่นะครับ ถ้าเกิดมาดูทางด้านเอ่อ เอ็น พี แอล กันบ้างนะครับเกือบทุกธนาคารนะครับในไตรมาสสามเนี่ยมีปริมาณ เอ็น พี แอล ลดลงนะครับจากความพยายามนะครับลด เอ็น พี แอล ลงตัวธนาคารเองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับยังเป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ เอ็น พี แอล ของกลุ่มธนาคารนะครับในไตรมาสสามเนี่ยลดต่ำลงด้วยนะครับ โดยในไตรมาสสามเนี่ยมีเพียงเบนะครับแล้วก็ ที ที บี นะครับสองธนาคารเท่านั้นนะครับที่มีปริมาณ เอ็น พี แอล เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นโดยเบเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นนะครับก็เนื่องจากการรวมพอร์ต จากติดล้อเข้ามานะครับซึ่งติดล้อเนี่ยมีเอ่อ เอ็น พี แอล อยู่นะครับเมื่อมีการรวมพอร์ตเข้ามาเนี่ยทำให้ เอ็น พี แอล โดยรวมของเบเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับจากการหดตัวลงของสินเชื่อเนี่ยทำให้สัดส่วน เอ็น พี แอล ต่อสินเชื่อรวมนะครับของกลุ่มธนาคารเนี่ยในไตรมาสสามเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเพิ่มขึ้นมาเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากไตรมาสก่อนเนี่ยที่มีสัดส่วน เอ็น พี แอล ต่อสินเชื่อรวมอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามเรามองว่ายังไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นระดับที่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าไตรมาสสามเนี่ยมีหลายธนาคารนะครับที่มีการตั้งสำรองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปตั้งในส่วนของ Management Overlay นะครับทำให้ตัวสำรองต่อ เอ็น พี แอล เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับในกลุ่มธนาคารซึ่งเป็นสัดส่วนที่ยังแข็งแกร่งอยู่แล้วก็มองว่า เอ็น พี แอล ที่อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในไตรมาสสามเนี่ยยังไม่ใช่ระดับที่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ ถ้ามองต่อไปในช่วงไตรมาสสี่นะครับ เรามองว่าสินเชื่อเนี่ยอาจจะมีการหดตัวลงได้ต่อนะครับจากเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวดีนะครับแล้วก็ทางธนาคารเนี่ยน่าจะยังมีการควบคุมความเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อไว้อยู่นะครับแล้วก็เรามองว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย นโยบายลงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะทำให้ตัวผลตอบแทนสินเชื่อของกลุ่มธนาคารเนี่ยลดลงได้อีกนะครับในช่วงไตรมาสสี่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะส่งผลโดยตรงนะครับต่อรายได้ดอกเบี้ยของกลุ่มธนาคารนะครับให้ยังมีการลดลงได้อีกนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมองว่า ผลตอบแทนจากกำไรจากเครื่องมือทางการเงินนะครับรวมไปถึงกำไรจากพอร์ตการลงทุนนะครับในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะลดลงจากไตรมาสสามค่อนข้างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้รายได้ตรงนี้ของกลุ่มธนาคารเพิ่มขึ้นนะครับก็มาจากกำไรจากการบินไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูนะครับต้นทุนการแปลงหนี้เป็นทุนนะครับของการบินไทยนะครับที่สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองสตางค์เนี่ย เอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดของการบินไทยนะครับในช่วงไตรมาสสามเนี่ยที่ สิบสามบาทสิบสตางค์นะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับทำให้กำไรตรงนี้ในไตรมาสสามเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าดูราคาปิดของการบินไทยนะครับในช่วงไตรมาสสามจนมาถึงตอนนี้เนี่ยราคาปรับลดลงไปแล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธนาคารที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้นะครับอย่าง บี บี แอล กับ เค ที บี เนี่ยก็แน่นอนว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะมีการรับรู้ผลขาดทุนตรงนี้เข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้เราคาดว่ากำไรจากเครื่องมือทางการเงินแล้วก็พอร์ตลงทุนเนี่ยน่าจะลดลงนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับถึงแม้ว่า ในไตรมาสสี่เนี่ยเราจะคาดว่าอาจจะมีการปรับลดลงปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงได้อีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวในส่วนกำไรของการลงทุนในพันธบัตรเนี่ยอาจจะยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเกิดในช่วงปลายไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ไม่น่าจะเท่ากับไตรมาสสามนะครับที่ว่าที่อัตราดอกเบี้ยนี่มีการปรับขึ้นปรับลดลงนะครับในช่วงต้นไตรมาสนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยปกติเนี่ยเป็นไตรมาสที่จะมีค่าใช้จ่ายของเข้ามาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นปกติเนี่ยจะไม่ใช่ไตรมาสที่มีกลุ่มธนาคารจะมีผลประกอบการที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยผลประกอบการไตรมาสสี่ของกลุ่มธนาคารเนี่ยน่าจะลดลงจากไตรมาสสามค่อนข้างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับไตรมาสสี่ปีก่อนนะครับหลายธนาคารเนี่ยด้วยคุณภาพสินทรัพย์ที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับเราก็มองว่าการตั้งสำรองเนี่ยน่าจะลดลงจากไตรมาสก่อนจากไตรมาสเดียวกันปีก่อนได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยที่ปรับลดลง นะครับจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็น่าอาจจะทำให้ตัวผลประกอบการไตรมาสสี่เมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ปีก่อนอาจจะในบางธนาคารอาจจะมีการปรับขึ้นเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลยุทธ์ในการลงทุนของกลุ่มธนาคารนะครับในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยเราก็มองว่าจากนี้ไปเนี่ยก็ let profit run ไปได้ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะระมัดระวังนิดหนึ่ง ในช่วง ก่อนผลประกอบการที่จะออกมานะครับ จากการคาดการณ์ว่าไตรมาสสี่เนี่ยผลประกอบการของกลุ่มน่าจะลดลงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ตัวผลประกอบการทั้งปีหกแปดเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับปีหกเจ็ดของกลุ่มธนาคารเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเติบโตได้อยู่นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยกลุ่มธนาคารนะครับยังจะมีปันผลที่น่าสนใจด้วยนะครับเราก็เลยยังคงน้ำหนักลงทุนเท่ากับตลาดในหุ้นกลุ่มธนาคารไว้นะครับโดยครึ่งปีหลังเนี่ย เราก็มองว่ากลุ่มธนาคารน่าจะมีการจ่ายปันผลออกมานะครับซึ่งจะให้ผลตอบแทนประมาณ สองถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรายังคงเลือก เค ที บี นะครับเป็นหุ้น top pick ของกลุ่มอยู่นะครับเนื่องจากว่า เค ที บี เนี่ยมีความใกล้ชิดของรัฐบาลนะครับน่าจะทำให้ได้ประโยชน์นะครับจากโครงการต่างๆของรัฐบาลมากที่สุดนะครับแล้วก็ที่เห็นได้ชัดนะครับในช่วงนี้นะครับก็คือโครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งทำผ่านแอปเป๋าตังนะครับซึ่งเป็นแอปที่ เค ที บี เนี่ยดูแลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มองว่าจากโครงการนี้เองเนี่ยน่าจะทำให้ เค ที บี เนี่ยได้ในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับรวมไปถึงลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลนะครับมีความต้องการใช้เงินนะครับก็น่าจะทำให้ เค ที บี เนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับเนื่องจากว่า เค ที บี เนี่ยเป็นธนาคารอย่างที่เรียนนะครับมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลแล้วก็เป็นธนาคารที่เป็นเจ้าตลาดในส่วนของสินเชื่อภาครัฐอยู่นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย เค ที บี ยังมีปันผลที่น่าสนใจด้วยนะครับโดย เค ที บี เนี่ยไม่ได้มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังก็จะได้รับปันผลเนี่ยเต็มๆนะครับโดยเราคาดว่าจะมีการ เค ที บี เนี่ยจะจ่ายปันผลในปีนี้นะครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับซึ่งคิดเป็น dividend yield เนี่ย หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาพื้นฐานก็อยู่ที่สามสิบบาทเราก็แนะนำซื้ออยู่นะครับสำหรับ เค ที บี สำหรับวันนี้รายการ Fundamental Special ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ